สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้นะคะเราจะมาเรียนบทที่ 6 ในหัวข้อวันนี้ที่เราจะเรียนกันคือ อุปกรณ์และรูปแบบการเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ในคาบนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์เนาะว่าเป็นยังไงบ้างที่เราจะเลือกอุปกรณ์มาใช้ในระบบการสื่อสารข้อมูลยังไง โดยวัตถุประสงค์ในการสอนก็คือ นักศึกษาสามารถบอกหน้าที่แต่ละอุปกรณ์ได้ แล้วก็อันที่2คือรูปแบบการเชื่อมต่อ เครือข่ายคอมพิวเตอร์แต่ละรูปแบบนักศึกษาสามารถอธิบายได้ รวมถึงลักษณะของเครือข่ายในแต่ละประเภทด้วย วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับอุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้ในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ซึ่ง เป็น basic เนาะพื้นฐาน ก็คือจะมีพวก Repeater Bridge Hub Switch แล้วก็ Router ซึ่งแต่ละอุปกรณ์เนี่ย ก็มีหน้าที่หรือ มีความสำคัญในระบบในการเชื่อมต่อเครือข่ายคนละแบบ แบบแรกก่อนเลยนะคะ เป็นตัว Repeater ตัว Repeater เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ทำงานอยู่ในชั้น Physical Layer ในบนแบบจำลอง OSI ซึ่งทำหน้าที่ทวนสัญญาณข้อมูลที่ส่งผ่านตัวกลางจากพอร์ตหนึ่งไปยังอีกพอร์ตหนึ่ง จะเป็นช่องทางในการสื่อสารติดต่อระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์กับอุปกรณ์เครือข่าย เจ้าตัว Repeater เนี่ย จะรับสัญญาณดิจิตอลเข้ามา ก่อน เมื่อสัญญาณอ่อนตัวลงเนี่ยหรือหายไปตัว Repeater เนี่ยจะเป็นตัวสร้างสัญญาณขึ้นมาใหม่ ให้เหมือนกับสัญญาณเดิมที่ส่งออกมาจากต้นทาง โดยการคัดลอกแบบบิตต่อบิต และส่งสัญญาณที่สร้างใหม่ชุดนี้ต่อไปยังอุปกรณ์ตัวอื่น โดยผ่านตัวกลางในการรับส่งข้อมูล ด้วยสถานการณ์เหตุการณ์เนี่ยตัว Repeater เนี่ยสามารถช่วยขยายความยาว ในการส่งทางด้าน Physical Layer ของเครือข่ายทำให้ สามารถส่งสัญญาณไปได้ไกลขึ้น โดยที่สัญญาณไม่สูญหายได้ ตัว Repeater ตัวนี้ ยังมีข้อด้อยก็คือ ไม่สามารถตรวจสอบว่าสัญญาณที่ส่งเป็นข้อมูลอะไร ส่งมาจากที่ไหน แล้วส่งไป ที่ไหน ถ้ามีสัญญาณเข้ามาตัว Repeater จะทวนสัญญาณแล้วส่งออกไปเสมอ ซึ่ง Repeater เนี่ยไม่สามารถกลั่นกรองว่าสัญญาณเนี่ยเป็น noise นะ สัญญาณเนี่ยไม่จำเป็นนะ ดังนั้นตัว Repeater จึงไม่ได้มีส่วน ในการ ช่วยจัด จราจรหรือเขาเรียกอย่างคือลดปริมาณข้อมูลที่ส่งออกบนเครือข่ายได้ ตัวที่ 2 เป็นเกี่ยวกับ bridge bridge เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ถูกออกแบบมา เพื่อใช้ในการเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์จำนวน 2 เครือข่าย เข้าด้วยกัน คล้ายๆกับเป็นสะพานเชื่อมพื้นที่ 2 พื้นที่เข้าด้วยกัน ซึ่งเรียก bridge bridge ตัวนี้แปลว่าสะพานเนาะ ซึ่ง bridge เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในชั้น Physical Layer และ ระดับชั้น Data Layer คือ Data Link เนาะ เป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อเครือข่ายที่ทำงาน ในชั้นกายภาพจะถูกสร้างสัญญาณข้อมูลใหม่ เมื่อได้รับสัญญาณข้อมูลทุกครั้ง ส่วนอุปกรณ์ในชั้นเชื่อมต่อข้อมูลสามารถตรวจสอบเลขที่อยู่ของผู้ส่งต้นทางและผู้รับปลายทางที่บรรจุอยู่ในข้อมูลได้ ดังนั้น bridge จะทำหน้าที่กรองและส่งผ่านข้อมูลไปยังส่วนต่างๆของระบบ ซึ่งทำให้การเชื่อมต่อระบบเครือข่ายมีประสิทธิภาพลดการชนกันของข้อมูลได้ และยังสามารถใช้ในการเชื่อมต่อเครือข่ายที่แตกต่างกันได้ด้วย อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเอา bridge มาเชื่อมต่อระหว่าง2เครือข่าย 2 เครือข่ายเข้าด้วยกันเนาะ ต่อไปอุปกรณ์ที่ 3 เป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ hub hub เป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ทำงานอยู่ในชั้น กายภาพ hub เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่มีคุณลักษณะเหมือนตัว repeater แต่มีพอร์ตหลายพอร์ต hub จะใช้ในการเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่อง และ hub จะกระจายสัญญาณออกไปทุก ๆ พอร์ต เช่น hub ตัวหนึ่งมี 8 พอร์ต เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ 8 เครื่อง ถ้าเครื่องหมายเลข 1 ต้องการติดต่อกับเครื่องหมายเลข 2 โดยผ่าน hub เครื่องอื่น ๆ ที่เหลือ 6 เครื่อง ก็จะได้รับสัญญาณทั้งหมด ในขณะเดียวกัน เครื่องอื่นก็ยังไม่สามารถติดต่อกันได้จนกว่าเครื่องที่ 1 กับเครื่องที่ 2 จะติดต่อกันสำเร็จ จากในรูปนี้รูปถัดมาเนี่ยเป็นการรับส่งข้อมูลด้วย hub คือการรับส่งของข้อมูล hub จะเป็นแบบ broadcast เมื่อ hub ได้รับข้อมูลจากผู้ส่ง hub จะส่งข้อมูลออกไปยังทุกๆพอร์ต โดยไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางของผู้รับไปอยู่ที่ใด เครื่องทุกเครื่องที่เชื่อมต่อเข้ากับพอร์ตของ hub จะได้รับข้อมูลเหมือนกันทั้งหมด เมื่อเครื่อง คอมพิวเตอร์ อย่างเช่น เมื่อเครื่องคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ต้องการส่งข้อมูลไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ B ในรูปเนาะ เครื่องคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์จะส่งข้อมูลไปยัง hub เมื่อ hub ได้รับข้อมูลจะมีการทวนสัญญาณและส่งข้อมูลออกไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ A B C D แต่จะมีเพียงเครื่องคอมพิวเตอร์ B เท่านั้นที่สามารถนำข้อมูลไปใช้งานได้ อันนี้คือ hub อีกแบบหนึ่งสวิตช์ เป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ทำงานอยู่ในชั้นกายภาพ และชั้นเชื่อมโยงข้อมูลแบบในแบบจำลองเนาะ OSI สวิตช์มีลักษณะการทำงานคล้ายๆ bridge แต่จะมีพอร์ตหลายพอร์ต ในขณะที่ bridge จะมีแค่เพียง 2 พอร์ต สวิตช์สามารถส่งข้อมูล ที่ได้รับมาจากพอร์ตหนึ่งไป ยังเฉพาะพอร์ตปลายทางเท่านั้นทำให้เครื่องคอมที่เชื่อมต่อพอร์ตที่เหลือ สามารถส่งข้อมูลถึงกันและกันได้ในเวลาเดียวกัน ไม่ทำให้เกิดการชนกันของ ข้อมูลในเครือข่าย อัตราความเร็วในการรับส่งข้อมูลจะไม่ขึ้นอยู่กับจำนวนคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อเข้ากับสวิตช์ อันนี้ ในรูปแรกก็คือเป็นตัวอย่างอุปกรณ์ของสวิตช์ส่วนในรูปที่ 2 คือมีการทำงานแบบนี้คืออุปกรณ์สวิตช์ ก็คือเมื่อเครื่องคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ส่งข้อมูลไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ผู้รับคือ B ผู้ส่งจะส่งข้อมูลไปยังสวิตช์จากนั้นสวิตช์ก็จะส่งข้อมูลไปยังเฉพาะเครื่องคอมพิวเตอร์ B แค่เครื่องเดียว เครื่องอื่นก็ไม่ได้ รับข้อมูลอะไรทั้งสิ้น ต่อไปอันที่ 5 เป็นเราเตอร์ เราเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่ทำงานอยู่ใน ระดับชั้น 3 ชั้นในระบบ ในแบบจำลอง OSI คือชั้นแรก ชั้นกายภาพหรือ Physical ชั้นที่ 2 ชั้นเชื่อมโยงข้อมูล ชั้นที่ 3 คือชั้นเครือข่ายข้อมูล ในชั้นกายภาพหรือ Physical Router เนี่ยจะทำหน้าที่สร้างสัญญาณใหม่เมื่อได้รับสัญญาณที่ส่ง มาจากผู้ส่ง ในชั้นเชื่อมโยงของเราเตอร์เนี่ยจะตรวจสอบเลขที่ของ เครื่องผู้ส่งและเครื่องผู้รับที่ส่งมาพร้อมกับข้อมูล เพื่อส่งไปยัง segment ที่ถูกต้อง และในชั้นเครือข่ายข้อมูลเราเตอร์ จะตรวจสอบ IP address ของผู้รับ เพื่อเลือกเส้นทางในการจัดส่งข้อมูลให้ไปถึงปลายทางได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว เราเตอร์เนี่ย จะมีการทำงานที่ซับซ้อนกว่า bridge เนาะ ทำหน้าที่เชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครือข่ายเข้าด้วยกัน โดยใช้คล้ายกับสวิตช์ ไม่ว่าจะการเป็นงานเชื่อมต่อแบบเครือข่าย LAN กับ LAN หรือเชื่อมต่อเครือข่าย LAN กับ WAN เราเตอร์เนี่ยจึงทำหน้าที่กำหนดเส้นทางได้ด้วยสำหรับในการรับส่ง ข้อมูลระหว่าง เครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อม ระหว่างหลายเครือข่าย เราเตอร์สามารถกำหนดเส้นทางให้ข้อมูลถูกส่งจากเครือข่ายหนึ่งไปยังเครือข่ายปลายทางทุกๆ เครือข่ายได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม รวมถึงสามารถเปลี่ยนเส้นทางในการรับส่งข้อมูลได้ด้วย ให้เลือกเส้นทางที่ สั้นที่สุดในการส่งข้อมูล ซึ่งอาจารย์จะสอนในบทถัดไป ซึ่งตาราง routing table เนาะก็คือหรือตารางจัดเส้นทางข้อมูลนั่นเอง ในปัจจุบันเนี่ยเราเตอร์ในรูปแบบ ทำงานได้หลายโปรโตคอลหรือว่าเรียกว่า multi protocol ได้ถูกออกแบบมา เพื่อใช้กำหนดเส้นทางของข้อมูล โดยใช้โปรโตคอล 2 โปรโตคอลหรือมากกว่า เช่นเราเตอร์ที่สนับสนุนการทำงานโปรโตคอล IP และ IPX โดยเราเตอร์สามารถที่จะรับส่งข้อมูลที่ทำงานได้กับทั้ง 2 โปรโตคอล ดังนั้นเราเตอร์สามารถรับส่งและจัดการ กับข้อมูลโดยการใช้ โปรโตคอล IP หรือสามารถรับส่งข้อมูลโดยใช้โปรโตคอล PX ได้ อันนี้ก็คือเป็นตารางสรุป ลักษณะการทำงานของเครือข่ายแต่ละอุปกรณ์ที่อาจารย์หนิงได้กล่าวมาเนาะ อันนี้เป็น ให้เรียนรู้ว่าแต่ละอุปกรณ์มีคุณสมบัติยังไง ทำงานอยู่ในชั้น แบบไหนของจำลอง OSI นะคะ ก็คือภาพนี้ก็คือให้นักศึกษาทำแบบฝึกหัด 5 ข้อแล้วก็มาส่งอาจารย์ ถ้ามีใครสงสัยอะไรก็สามารถแชทลงในกลุ่ม เดี๋ยวอาจารย์มาตอบให้นะคะ คำนี้อาจารย์ก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ